เมื่อคืนก็ฟังพ่อครูอยู่แต่ว่าผม สะดุดอยู่สองคำซึ่งมันเหมือนมันน่าจะคล้ายๆกันนะครับที่พ่อครูบอก ของคุณอัมพรเดชาเนี่ยบอกว่าโอ้คนนี้นี่รู้มากแต่ยากนานอะไรเงี้ย
เดชาก่อน
กับ
อ๋อ
เดชาอัมพรอะไรครับ รู้ยากแต่นะคนนี้รู้มากจะยากนานนะตอนนี้ผมก็ไปจับ ในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าพระหูสูตรครับเอ๊ะถ้ารู้มากๆมันไม่เป็นพระหูสูตรหรอครับผมก็รู้สึกเอาสองคำที่มาเปรียบเทียบ
อืม
ว่าเอ๊ะมันน่าจะคล้ายๆกันหรือเปล่าไอ้รู้มากจะยากนานเนี่ยแล้วก็พระหูสูตรเนี่ยท่านช่วยอธิบายว่า มันน่าจะเหมือนกันไหมหรือมันต่างกันยังไงครับอันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ
พหูสูตรเนี่ยมันมีอีกคำหนึ่งเขาเรียกว่าพหุสัจจะนะเขาใช้คำนี้กัน
ครับ ครับ
พหุสัจจะคือมีความมีสัตว์พหุคือมันมากมันหลายนะ สัจจะคือมันเป็นความจริงแล้ว ไม่ใช่แค่รู้อันนั้นกว่าจะเป็นพหูสูตรหรือพหุสัจจะนี่มันต้องผ่าน จรณะ15วิชา8มาไงมันถึงจะเป็น พหุสัจจะ
อ๋อ ครับครับ
ก็ต้องมีสังวรศีล สำรวมอินทรีย์ มีการประมาณการกินการใช้โภชเนมตัญญุตาชาคริยานุโยคะ
ครับ
ยังมีศรัทธามีหิริโอตปะเนี่ย ก็ต้องมีศรัทธามีหิริโอตปะเนี่ยถ้าไม่มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปเลยเนี่ยมันก็จะเกิดความเป็นสัจจะไม่ได้
อืม
สัจจะมันก็จะไม่ค่อยมีมันก็มีน้อยไม่เรียกพหูสูตรไม่เรียกพหูสัจจะอันนี้เป็นแค่เพียงคนรู้มาก
อ๋อ
คนรู้มากก็หมายถึงคนในโลกนี้อย่างที่พ่อครูยกตัวอย่างหรืออาศินพุทธยกตัวอย่างนี่แหละรู้ภาษาบัญญัติอะไรเยอะแยะ แต่ว่าเอาไปปฏิบัติให้เกิดการลดกิเลสแม้แต่สักกายะของตัวเองไม่ได้เลยไม่รู้แม้แต่สักกายะของตัวเองไม่ได้เลย
อืม อืมต่างกัน
เพราะเป็น เนื่องจากไปติดความรู้ที่มันเยอะไง
อืม
รู้ก็เลยเอาแต่รู้ไปเรื่อยๆรู้อะไรเงี้ยโอ้เหมือนเก่งด้วย
ครับ
นะเหมือนกับโอ้โหเรารู้นั่นรู้นี่ ยิ่งความรู้มันก็ศึกษามันก็ไม่จบไงเป็นโลกกจินตาหมายถึงความรู้ทางโลกอ่ะ แม้จะว่าจะเป็นเรื่องธรรมะนะ
อืมโลก
แม้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องธรรมะนั่นแหละ
โลกโลกอาจิน
แต่เป็นโลกจินตา
อืม
จินตนาการเนี่ยของโลก มันไป อย่างไปรู้เรื่อง ประวัติภาษาวกพุทธเจ้าอะไรเงี้ยแล้วก็ไปที่อินเดียแล้วก็ไป
อืม
รู้รายละเอียดอะไรอีกเยอะแยะ <laughs> ซึ่งมันไม่ได้เข้ามาหาอาการจิตตัวเองที่จะมาลดอ๋อเรามีสักกายะอันนี้ต้องลดอันนี้ก่อน อะไรเงี้ยไม่เข้าถึงตรงนั้นได้ก็จึงไม่เกิดสัจจะความจริงแม้แต่
อืม
การลดกิเลสเบื้องต้นเลย อ้าวอันนี้แหละ
โอ้
เราก็ต้องระวังตัวเองไว้แหละฟังพ่อครูเยอะๆก็เป็นโอ้ภาษาพ่อครูวันนี้แหมเทศเรื่องนี้เรื่องนั้น
ครับ
<laughs> รู้เยอะนะ แล้วบางทีก็เอามาพูดกันเยอะด้วยอะไรเงี้ย
ครับครับ
แต่พ่อครูจะเน้นไงเวลาฟังพ่อครู
จริง
จะเน้นว่าอย่าไปแต่รู้อย่างเดียวนะ
ผมก็ได้ยินมาบ่อยครับรู้มากจะยากนานเนี่ยผมก็เอ๊ะมันน่าจะดีนะแสดงว่าไม่ดีแล้วรู้มากจะยากนานครับ เข้าใจตามนี้
รู้ ถ้าไม่รู้จักกิเลสตัวเองแล้วก็ลดกิเลสตัวเองเนี่ย
อืม
มันจึงรู้มากและมันเลยยากนานเพราะมันไปหลง
ครับ
มัน
แต่ความรู้ <laughs>
ยากยากก็คือมันทำไม่ได้ หรือไม่ได้ทำ เออรู้เยอะแต่ไม่ได้ทำทันทีอะไรเงี้ย
ครับ
<laughs>
อืม
แต่ว่าอย่างพหูสูตรหรือพหุสัจจะนี่ ถ้าจำไม่ผิดคือมันต้องแบบบรรลุ เข้าถึงสัจจะนั้น ไม่ใช่แค่รู้เฉยๆไง มันต้องปฏิบัติได้เข้าถึงอันนั้นได้ แต่ว่ารู้มากยากนานสำนวนเนี่ยก็คือ ที่รู้เลอะเทอะแต่ว่า เราก็รู้หลายเรื่อง <laughs> รู้เยอะแต่ว่าไม่ได้ทำที่รู้เนี่ยรู้ธรรมะเนี่ยแหละรู้อธิบายได้เก่งอะไรเงี้ยแต่ว่า ไม่ได้ปฏิบัติ แล้วก็ไม่ได้เข้าถึงผลของการปฏิบัติมันก็ มันไม่ได้อะไร
แต่คนที่เป็นพหูสูตรก็มีนะลักษณะพหูสูตรพระเจ้าก็ตรัสไว้
ครับ
คือได้ฟังมากทรงจำไว้ก็มากคล่องปากเจนจิตเจนใจเลย
ความปากใจ
แทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิด้วยความเข้าใจ อันนี้ก็มีในพระไตรปิฎกพระเจ้าก็ตรัสไว้พหูสูตรลักษณะพหูสัจจะเนี่ยแต่เนื่องจาก คือคนที่บรรลุธรรมแล้วแต่ว่าเป็นโพธิสัตว์ก็ศึกษาบัญญัติภาษาแล้วก็ความรู้อะไรเพื่อจะมา โปรดคนเทศนาบอกคนแบบพ่อครูเนี่ยเขาเรียกพหูสูตร คนรู้มากจริงๆแล้วก็มีความจริงนั้นแล้ว คือเป็นภาคโพธิสัตว์ที่จะมาขยายผลต่อเพราะนั้นท่านจึงต้องรู้ภาษาต่างๆเอาเรื่อง
ส่งไว้ไง ส่งไว้ได้ไหม
วิทยาศาสตร์เรื่อง อะไรประวัติศาสตร์ เรื่องของเศรษฐศาสตร์อะไรเงี้ยมาเรียกขยายผลในยุคนี้ อย่างเงี้ยเรียกว่าพหูสูตร แต่ทีนี้ ถ้าไม่มีความจริงก่อน <laughs> มันก็เลยเป็นแต่เพียงรู้มากเรียกปัทะปรมะกลับหัวกันเลยทีนี้รู้มากแต่ว่า ไม่สามารถบรรลุธรรมได้เลยจึงกลับหัวกันเอาหัวเดินต่างตีนปัทะ คือทรงจำมากคล่องปากสอนอยู่ก็มากแต่ไม่ได้บรรลุธรรม จึงน่ากลัวเลยเป็นปัทะปรมะเป็นบัวเหล่าที่สุดท้ายเลยนะ <laughs> บัวใต้โคลนตมต้องถูกเต่าปลากินอันเนี้ยในบรรดา คนทั้งสี่เหล่าอ่ะ มีบทอันแรกเรียกปัทะปรมะเลย ต่อมาจึงเป็นเนยยะ เนยยะและเป็นอุคติตันยูวิปติตันยูใช่ไหม ที่เป็นบัวจากโคลนตมก็ขึ้นมาหน่อยแล้วก็มาเกือบพ้นน้ำแล้วก็พ้นน้ำได้ที่สุด เอา สินพุทธ ดีนะ
ครับครับขอบพระคุณครับ <laughs> เข้าใจตามนี้ครับรู้มากจะยากนะ